เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคุณผู้ชมกอล์ฟพิชยะกับขวัญอุสามณีได้มีโอกาสร่วมรายการเรา เมื่อวานนี้เราได้ Facebook Live ผ่านทางFacebook นั่นเองนะฮะก็มีการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์น้องขวัญระหว่างที่ถ่ายรายการกับขวัญกอล์ฟก็แวะมาเซอร์ไพรส์
ครับ อ่า
และต้องขอบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยหลังจากที่เลิกกันไปนะครับเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วเนี่ย
แล้วสมัยนั้นยังเด็กอะเนาะเออ
ถูกต้องเขาบอกเลยว่าตอนนี้ที่คบกันเนี่ยยังงงๆอยู่
อือ
ครับ
นะแล้วก็เลิกลากันแบบไม่ค่อยดีแล้วไม่ได้คุยกันอีกเลย
หือ
อืม
อืม
ล่าสุดเนี่ยก็คือในงานบวชใช่ไหมกอล์ฟตัดสินใจที่จะบวช
ครับ
ค่ะ
ก็เลยส่งไลน์ไปให้ขวัญอุสามณีขวัญก็ตกใจว่าเฮ้ยกอล์ฟบอกว่าขออโหสิโน่นนี่นั่น
ฮะ
อือหือ
ขวัญก็บอกว่าอโหสิให้แล้วไปร่วมงานบวชพร้อม
ไปร่วมงาน
ใช่
กับคุณแม่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อทิดกอล์ฟสึกออกมาปั๊บนะครับก็มีการแชทกันมีการคุยกัน
ครับ
แล้ววู้ดดี้ก็ถามแบบบอกว่าเรียกได้ว่าสถานะตอนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ คนรู้ใจหรือเปล่า
อือหือ
สิ่งที่ได้ยินจากขวัญมันทำให้ผมขนลุกนะเขาบอกว่าโหพี่มันมากกว่านั้นอ่ะ
โอ
โอ้โห้
มันเหมือนกับรู้จักกันมาหมดแล้วเหมือนกับเตรียมตัวซ้อมกันมาหมดแล้วตั้งแต่
อือหือ
ครับ
เด็กวันนี้กลับมาคบกันดูใจกันครั้งถือว่ามันเป็นความสุขที่ได้รู้จักกัน
ใช่ครับ
ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องรู้สึกแย่ต่อกันและกัน
อืมน่ารัก
อืม
นะดังนั้นพอฟังคู่นี้พูดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้คบกันนานๆและ
จังเลย
ใช่
ในใจนะหวังว่าจะรักกันถึงขั้นที่แบบมีครอบครัว
ค่ะ เนอะแต่งงานไปเนาะ
โอ้โหถ้าแต่งงานนี่ดีเลยแหละ
แต่ก็
เออ
เออ
อาจจะไม่ตอนนี้ไม่ต้องคิดไปไกลนะ
ครับ
เราคิดว่าเอาทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับขวัญแล้วก็กอล์ฟด้วยส่วนผมของกอล์ฟ
แต่คนอยากรู้ว่าก๊อฟใช้ผลิตภัณฑ์อะไรถึงผมไวผมยาวไวมาก
อันนี้สรุปขายของปะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะก็คือว่าตอนแรกเราก็งงไงว่าเอ๊ะ
สรุปขายของปะ
เออ
เพิ่งสึกทำไมผมยาวขนาดนี้แล้วก็ไปจับได้กอล์ฟพี่ยามันเป็นวิก
ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
อ๋อเป็นวิกโอ้โถเอ้ยก๊อฟ
แล้วเราก็ถามบอกว่ากอล์ฟไปออกรายการเนี่ยคุณบวชมาแล้วนี่ทำไมต้องน้อยด้วยก็มั่นใจหน่อยไม่ต้องคิดมากเลยพี่ยัง
อุ้ยเหมือนมาก
เออ
ไว้ทรงหัวล้านเลย
ใช่
เออ
เขา
ครับผม
เออ
บอกว่าโอ้โหพี่มันดูไม่ได้จริงๆนะ
จริงเหรอ
เขาลองแบบไม่ใส่วิกไปออกรายการแล้วมันดูไม่โอเค
เขาอาจจะคิดไปเองป่ะจริงๆแล้วหน้าเขาหล่อ
ไม่แนวไม่แนว
ก็ถือว่าเป็นความมั่นใจของนี่ไงพยายามจะไปจับผมเขา
ขนาดเนี้ย นี่ไงนี่ไงไปจับ พิธีกรเราซนมากค่ะ
ถามคุณผู้ชมในห้องส่งหน่อยดีกว่าอยากจะฟังเสียงหน่อย
ครับ
คุณว่าขวัญอุสามณีกับกอล์ฟพิชยะเนี่ย return แล้วเนี่ยเข้ากันไหมครับ
โอ้โห
นะ
เข้านะครับเข้า
เสียงแบบมั่นใจว่าเข้า
เพรา
ใช่ ป้า
เนาะเป็นคู่ที่น่ารัก
ะว่า
เข้าไหมป้าว่าเข้าไหม เข้านะป้าเข้า
เนี่ยเพราะว่าหลายคนเห็นแล้วแบบรู้สึกว่า sweet มากโอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับก
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
ดสิครับ